ใช่ใช่เอามือออกกันนะเอามือออกกันแม่โอ้ยใช้ยิ้มรอๆรู้ป่ะนี่ใช้ใช้ยิ้มรอๆรู้ป่ะนี่โอ้ยยิ้มรอแล้วยิ้มรอแล้วดิหืมยิ้มรอๆก่อนไอ้เย้ยเย้ยเย้ยไอ้เย้ยเย้ยเย้ยไอ้เย้ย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 ไอ้ยิ้มดอดอเด้อยิ้มดอดอเด้อเด้อใช่ใช่ใช่ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะอุ้ยอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับเป็นไหมไหนพี่โม่สวัสดีครับเป็นไหมพี่โม่สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โม่สวัสดีไหมเอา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 ไปขี้โผหน่อยผู้ใดนี่ขี้โผหน่อยผู้ใดนี่ผู้เจ้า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 ยิ้มกันนะยิ้มรอๆกันนะ